พระอาจารย์ขอโอกาสค่ะ
นะฮะ
ค่ะ จะขอพระอาจารย์ขยายความคำว่าบูชาเทวดาค่ะ ในในหลักการใช้โภคทรัพย์อะค่ะ
อ่า
ที่จะที่
ก็บาลีใช้คำว่าเทวตาพลี เปตพลี เปตก็พลีเทวดาก็พลีทำพลีกรรม นะอ่า
หมายความว่า
พลีแก่ญาติพลีแก่เปรตพลีแก่เทวดาสละละให้ให้กับเขาอะนะทำพลีกรรม
แล้วแล้วมันจะขัดที่ที่ว่ามีตนเป็นสรณะไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะหรือว่าขัดกับคุณธรรม
ก็โยมให้อาหารสุนัขได้ไหมล่ะแล้วเอาสุนัขเป็นสรณะหรือเปล่า
โสดาบัน
ใช่ไหม อ่าพลีกรรมให้แก่ญาติแล้วเอาญาติเป็นสรณะไหม อืมทำพลีกรรมเปตพลีพลีให้กับเปรตแล้วเอาเปรตเป็นสรณะไหม ไม่ได้เกี่ยว เราให้อะไรกับใครแล้วเอาคนนั้นเป็นสรณะเหรอไม่ได้เกี่ยวกัน ใช่ไหมอ่า แล้วก็บูชาเทวดาอีกพระสูตรหนึ่งเนี่ยจะหมายถึง พระเจ้าก็บอกว่าเออศรัทธาใดที่ทำให้เขาเป็นเป็นเทวดาศรัทธานั้นเราก็มี ศีลใดที่ทำให้เขาเป็นเทวดาศีลนั้นเราก็มี ความเพียรใดที่ทำให้เขาเป็นเทวดาเพียรความเพียรเราก็มี นั่นคือ บูชาธรรมะที่ทำให้คนไปเป็นเทวดา เห็นนะ
ขอบพระคุณ
ก็จะชัดเจนมากขึ้นนะอ่า
ขอโอกาสค่ะพระอาจารย์
อ่า
ขอย้อนกลับไปเรื่อง
และ และเดี๋ยวเทวดาให้แถมอีกนิดหนึ่ง ตอนนี้เทวดาเนี่ยพอโยมไปดูเทวดามนุษย์อยากไปเป็นเทวดา แล้วไปถามเทวดาที่อยากเป็นอะไรเทวดาอยากเป็นมนุษย์อ่าเห็นนะตกลงแล้วเป็นอะไรจะดีอะ ใช่ไหม ถ้าเราก็มาเทียบกันว่าเอ๊ะ ก็ลองเทียบความดีของมนุษย์กับความดีของเทวดาชั้นดาวดึงส์ที่พระเจ้าเทียบเอาไว้ อ๋อทำไมเทวดาอยากมาเป็นมนุษย์ ก็ต้องดูอ๋อมีการประพฤติพรหมจรรย์ที่เยี่ยมยอด เพราะนอกจากเขาต้องการได้มาเป็นมนุษย์แล้วเนี่ยสองเขาอยากได้ลาภ ได้ลาภของเขาคืออะไรก็คือได้มามีศรัทธาในคำสอนของตถาคต เพราะพระเจ้าจะจะเกิดในเฉพาะมนุษย์เท่านั้น ใช่ไหม แล้วก็เขาต้องการให้ศรัทธาเขาเนี่ยตั้งมั่นด้วยประดิษฐานด้วยดี ตั้งมั่นด้วยดีในลาภที่ได้ดีแล้ว เขาก็ปรารถนาว่าอย่าให้สมณะหรือพราหมณ์ใดๆเนี่ยดึงศรัทธาเขาออกไปจากพระเจ้าได้เลยนะ อ่าเห็นนะ ตั้งความปรารถนามาตั้งแต่ก่อนตายจากเทวดามา เพราะนั้นไอ้การถูกดึงออกไปมัน มันง่ายเหมือนกันนะ อ่าถ้าเราไม่ตั้งมั่นกับพระเจ้าเนี่ยนะไอ้โน้นไอ้นิดมาเนี่ยมันจะโดนดึงไปหมดอะไปเชื่อคนอื่นอืมเขาก็ปรารถนามาแต่แรกเลยขอให้อย่าโดนดึงออกไปอ่าอย่างเนี้ย นะ นั่นมนุษย์ก็โอเคแล้วอะนะ เป็นสุคติของเทวดาใช่ไหมอืมอย่างเงี้ย น่าจะไปวิ่งบูชาอะไรใครใช่ไหมอืม
ขอโอกาสพระอาจารย์ครับ เดี๋ยวขอต่อเรื่องเทวดาหน่อยเทวดาพลีนอย่างนั้นที่เราเห็นตาม
อืม
ร้านขายของข้างทางที่ว่า เอาถ้วยอาหารอะไรไปวางไว้แล้วถ้าคนที่ว่าให้อย่างนั้นน่ะ ใจเขาก็ไม่ได้ไปแบบเอาเป็นสรณะก็เหมือนจะให้หมูหมากาไก่
อ่าฮะ นะฮะ
วางไว้ ก็ก็ได้ใช่ไหม เปะเปะหรือเทวดาเนี่ย
อ่า แต่
ที่ที่เห็นเขาทำทำแล้วเกิดจิตเขาก็ใจเขาก็เขาเข้าใจพุทธวจนะอย่างเงี้ย
อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะ
ก็ทำได้
แต่นี้มันเป็นมันเป็นสาระไหมล่ะ แล้ว แล้วแล้วมันถูกใจเราหลอกหรือเปล่า ถ้าไม่ทำเนี่ยเสียวไหมทุกข์ไหม มันก็ต้องย้อนกลับมาอีกที อ่าเหมือนคนห้อยพระลองไม่ห้อยเนี่ยอืมเสียวๆเนี่ยอืมบอกไม่ได้ยึดหรอก แต่พอไม่ห้อยแล้วเอ๊
ขอบคุณครับ
บางทีมันโดนหลอกกันนะ อืม
ตัวเราหลอกตัวเอง
ใช่เราหลอกเราเองนะอืม